วันนี้อาจารย์จะให้ดูเคส open ปลอมนะไม่น่าเชื่อนะ บอกคนไข้บอกว่าเดี๋ยวจะทำ open นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้รับก็คือซิลิโคนรูปตัว L ธรรมดานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นใดๆเลยในการทำ open จมูกเข้าไปนะ ให้คนไข้มีแผลที่บริเวณโคนจมูกนะ เดี๋ยวให้ดูแผลตรงนี้นะครับ จะเห็นมีแผล open อยู่จริงๆนะ คนไข้ก็บอกว่าในขั้นตอนตกลงเนี่ยเขาก็ตกลงว่าจะทำ open นะฮะนะครับ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้ก็คือซิลิโคนรูปตัว L ธรรมดา ปัญหาของสังคมปัจจุบันก็คือว่า ด้วยความที่บางครั้งในการทำจมูก open เนี่ยมันค่อนข้างเป็นเทคนิคที่ยากนะครับ แล้วก็ซับซ้อนแต่เนื่องจากว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยต้องการที่จะได้คนไข้กลุ่มนี้มานะครับ ก็จึงทำโฆษณาในเรื่องของทำ open นะแล้วก็มักจะโฆษณาด้วยว่าศัลยแพทย์มีประสบการณ์หลายหมื่นเคส หลายแสนเคสอย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับ แต่จริง ๆ แล้วการทำ open เนี่ยถ้าทำไม่ถูกต้องนี่จมูกพังเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่กล้านะ ก็เนื่องจากยังทำไม่ได้มันซับซ้อนเกินไปนะครับ เนื่องจากว่าทำโฆษณาทางด้านนี้ออกไปแล้วนะครับ ก็เลยจำยอมต้องทำแบบ open ให้คนไข้ แล้วก็ใส่ซิลิโคนวางเอาไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่า open ปลอมมีอยู่จริงหรือไม่ในสังคมไทยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับดูรูปทรงทั่วไปข้างนอกเนี่ยจะดูเหมือนปกติเลย เพียงแต่ว่าปลายเนี่ยเราจับได้เอ๊ะมันใสๆนะ แล้วก็มีแรงรู้สึกตึงนะ แล้วก็บางคล้ายๆเหมือนเสริมจมูกซิลิโคนทั่วไปนั่นแหละที่เราเจอปัญหาเรื่องของปลายบางทะลุนะครับ การทำ open เราทำเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเข้าไปแก้ไขโครงสร้างปลายกระดูก สร้างปลายกระดูกจริงขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้มันมีปัญหาปลายบางทะลุนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเปิด open แล้วยังเป็นปลายซิลิโคนอยู่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร มีแผลเป็นเพิ่มอย่างเดียว เสียตังค์เพิ่มด้วย เขามักจะบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มลงไปนะครับ แต่ว่าขอให้พึงรู้ไว้ว่าถ้าคุณได้ open ปลอมแล้วก็ขาดทุนได้แผลเป็นเพิ่มและจ่ายตังค์แพงอีกนะ โอเค เดี๋ยวมาดูพิสูจน์กันเทคนิคครับ อ่ะออกมาแล้วครับ เรียบร้อย นี่คือซิลิโคนที่เราออกมาจากจมูกที่ทำ open ปลอมมานะ เห็นไหมมันคือซิลิโคนตัว L ค้ำยันปลายนะครับ อย่างนี้ปลายก็บางทะลุได้เหมือนเดิม ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่จะพิสูจน์เรื่องนี้นะครับ หากคุณสงสัยว่าจมูกคุณเนี่ยได้เป็น open แบบปลอมนะ จริงๆ ส่งเอ็กซเรย์กระดูกจมูกนะครับฟิล์มเอ็กซเรย์ nasal bone เนี่ยก็จะเห็นเงาตัวนี้ซ้อนอยู่นะฮะทับอยู่บนใต้ผิวหนังตรงสันจมูกก็พิสูจน์ได้แล้วนะ บางทีไม่ต้องถึงกับเอ็กซเรย์ ซี ที สแกนเนี่ยก็พิสูจน์ได้เลยจากเอ็กซเรย์ใบเดียวร้อยกว่าบาท สองร้อย บาทนะครับ